มาตามหาพี่ชายนะเพคะ
ตามหาพี่ชาย
ใช่เพคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมังลายพาไปแต่ว่าถ้าเจอพี่ชายปุ๊บต้องรับรักมังลายด้วยนะ มังลายชอบอ่ะ
เพคะ
อยากอยากใช้สิทธิ์คุณปอบ้าง
ฝันไหม
ผู้หญิงอะไรไม่รู้รูปร่างยังหนุมาน
จะบ้าเหรอเขานางเอก
เหรอ
ว่าเป็นลิงอ่ะ
เออ
หล่อมาก
โอ้ สวยแก้มใส น้องจงได้รับรวยโอ
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง
ช่วยอุ้มชูมันต่ำเลยนะ อยากรวมหอนอนคู่ชมประทูเนื้อทีโปรดปราณีเถิดนา
จริงเหรอเพคะ
พี่มอบใจ ให้เจ้าจริง ใช้อ้างอิง แม่หญิงจ๋า อย่าเกียดเกียดหน้า รับรักพี่ยาเถิดน้อง
ไม่อยากเชื่อคำชายแม้รักง่ายก็โง่ อย่ามาโม้ ได้ไหม
สวยจัด
พูดคำหวานหวานไว้แม้ว่าใครเชื่อคำก็คงน้ำตานองถ้า
กลัวอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เมื่อ ใจ ก็รีบจองอยากได้ครองให้รีบขอ อยากรวมห้องรวมหอ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ
ก็รีบมาขอสิพี่จ้า
พี่จะขอแต่ก็ยังเขิน
เขินจริงเหรอเพคะ
เพราะไม่มีเงิน ก็คงหมดทาง พี่คิดรวมห้อง
จริงหรือเปล่า
พี่จำต้อง
โอ้ เดี๋ยวไปกันใหญ่
ไม่เกี่ยวกัน
พี่จำต้อง รีบหา
จริงนะ
จริงจะหาเลยเอาเท่าไหร่อ่ะ
หาเงินตรามาแต่ง
ทุ่มบุราเรือได้
ทุ่มตรงไหน
รักคงไปไม่รอด
คงจะไม่รอด
ค่าสินสอด เจ้าสาวแพงหรือเปล่า
อย่าให้ขายหน้าเขา
เหรอ
แม้พี่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่งนายแดง
พี่จะหาเงินสร้างหอ
อย่าตัดพอ สินสอดแพ
พี่จะรีบลงแรงหาเงินปึกแดงแต่งเจ้าคนงามเดี๋ยวก่อน
ง จริงนะ
ให้ไปแต่งอะไปแต่งได้แต่ว่าสินสอดเท่าไหร่
อย่างนี้ต้องถามพ่อแล้วล่ะ
ถ้าถ้าสองพันห้าเดี๋ยวจ่ายสด
ไปหาที่อื่นเลยสองพันห้า
ไหน
อีเนี่ย
เก้าบาท
ถูกไหมไหม
น่ารัก
มึงอะห้าบาทพอแล้ว
พี่จะขอแต่ก็ยังเขิน
เขินอะไร
เพราะไม่มีเงินก็คงหมดค่า
นะคะ
พี่คิดรวมห้องพี่จำต้องรีบหา
หามาด้วยนะ
สามร้อย
โอ้โหหาเงินตรามาแต่ง
คุ้ม
ถูกไป
ราเรือลายรักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้าสาว
อย่าให้ขายหน้าเขา
เดี๋ยว
แม้
หนาจัง
ที่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่งนายแดง
พี่จะหา
จริงนะ
เงินสร้างหอ
อย่าตัดพอ สินสอดแพ
พี่จะรีบลงแรง
ง
ไปไหนวะเนี่ย
หาเงินปึกแดง
ไปไหนล่ะ
แต่งเจ้าคนงามได้ตังค์แล้ว
นะคะ
ครับ
เอาเฮ้ย เฮ้ย
คุณครับ
เอาไปไหนแล้ว
อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
นิสัยไม่ดีไม่รอเลย
ตามไปข่มขืนเลย